ค่ะ สวัสดีค่ะ เพียวอัจฉราพร คงยศนะคะ เล่นตำแหน่งบอลหัวเสาค่ะ ก็เริ่มเล่นจากการที่โค้ชคนแรกชักชวนให้มาเริ่มเล่นวอลเลย์ค่ะ เพราะว่าแบบเราตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีแววในการเล่นวอลเลย์ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่น เริ่มเล่นตั้งแต่ประมาณ 9 ขวบค่ะ ที่แบบเริ่มจับลูกวอลเลย์จริงจัง ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก หนูน่าจะ10 10 16 12จริงเหรอ12เลยเหรอ <laughs> ก็ที่แบบเริ่มที่เขาเริ่มให้เข้ามาแบบ เขาเรียกว่าสัมผัสการเข้าแคมป์ทีมชาติก็ตั้งแต่นั่นแหละค่ะ12 13ค่ะ ค่ะที่ผ่านมาก็เล่นที่ตุรกีค่ะ อยู่ทีมซาริเยอร์ค่ะ ก็ หนูรู้สึกว่าการมาเล่นลีกตุรกีมันเป็นการพัฒนาทุกด้านทุก skill ของเราค่ะ ทั้งเขาเรียกว่าศักยภาพของตัวเองแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ค่ะ มันทำให้เราโตขึ้นแบบมากจริง ๆ ค่ะ หนูมองว่าการมาเล่นลีกมันเป็นเหมือนกับเรามาเพิ่มมา up skill ที่เรามีอยู่ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น อย่างเช่น การบล็อกกับคนตัวสูงๆ การจับจังหวะ timing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การตีบอลกับ ตัวสูงๆ แล้วก็การเล่นบอลบอลแก้ ทุก skill เลยจริงๆ ทั้งการรับบอลเสิร์ฟด้วยหนูเชื่อว่าหนูคิดว่ามันเป็นการ พัฒนาศักยภาพของเราให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ก่อนแข่งเราก็จะบอกว่าเราเล่นให้สนุกเล่นให้เต็มที่ไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าเราแพ้เราก็รู้หนูว่าเราโตขึ้นมากในระดับหนึ่งที่เรารู้ว่าเราแพ้เพราะอะไร เราชนะเพราะอะไร ในวันที่เราแพ้เรารู้ข้อผิดพลาดของเรา เราจะไม่โทษกันเองแล้วก็เราจะไม่โทษกันเองอะค่ะ เราจะให้กำลังใจกันมากกว่าว่าไม่เป็นไรเราแบบวันนี้ดีแล้ว แต่ว่า เรามาทำใหม่ เรามาเอาใหม่ คือทุกคนจะคอย support กันและกันมาก ๆ มันเป็นแบบเป็น feeling ที่เรา support กันจริงๆอะค่ะ ที่ไม่ได้มานั่งโทษกันว่า ลูกนี้เพราะมึงอะลูกนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนูรู้สึกว่า มันแค่แบบเราเดินเข้ามาหากันแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่ กลับไปซ้อมกันใหม่ เริ่มใหม่หนูว่าแค่เนี้ยคือแบบการที่ฮิวใจของพวกเรามากๆแล้วค่ะ ก็ที่เราคุยกันมาตลอดว่า VNL เป็นแมตช์เริ่มต้นของปีนี้ เนื่องจากเรามีเวลารวมตัวกันน้อย มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราต้องใช้เวลาในแมตช์ VNL อะค่ะ ปรับจูนทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อค่อยๆก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่เราวางไว้ก็คือการคัดโอลิมปิก หนูก็เลยมองว่า เราก็ต้องช่วยกันทุกๆ คนทุกๆ ฝ่าย ทั้งนักกีฬาโค้ชสมาคมทุกๆ อย่างก็คือต้องเดินไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายใหญ่ของเราค่ะ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่โหดหินมากๆเหมือนกันค่ะ แต่เราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ คือเรามีเท่าไหร่เราต้องใส่ให้หมด เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสแรกของเรา ถ้าสมมุติว่าเราผ่านมันได้ ก็เท่ากับว่าเราสามารถไปได้เลยอะเพราะฉะนั้น ทัวร์นาเมนต์เนี้ย เราเล่นด้วยความสนุกไปเถอะเราไม่มีอะไรจะเสียจริงๆเราเป็นรองกว่าทุกทีมอยู่แล้วอะ เล่นให้มีความสุขเล่นให้สนุกดึงตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดพยายามไปทีละ point ทีละ point ทีละ point ทีละแมตช์ทีละแมตช์ทีละแมตช์ เพื่อพวกเราเองเนี่ยแหละค่ะหนูว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่หินแต่ เรา ต้องช่วยกันให้มากๆตัวหนูเองอะหนูรู้สึกว่าหนูอะความกดดันหนูน้อยลงมากๆเลยเพราะว่าพอเราเห็นสายปุ๊บ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะใส่ไปเหอะใส่ไปเลยอะเพราะว่าแบบ เราได้คือกำไรของเราล้วนๆเราไม่ได้เราก็ต้องมาสู้กันใหม่อะมันไม่ใช่เป็นแบบ ที่มันแบบ อยู่แค่นี้แล้วไงคะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ทำไปเลย ใส่ไปเลยแค่นั้นมากกว่า หนูว่ามันไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสำเร็จว่าการไปโอลิมปิกคือ สิ่งสุดท้ายของการเป็นนักกีฬา แต่การไปโอลิมปิกคือ เกียรติของตัวเรามากกว่าถ้าเราทำได้เราไปได้เท่ากับว่า มันคือรางวัลของเราอะค่ะซึ่งถ้าเกิดเราทำได้โอเคมันก็สมกับที่เรารอคอยสมกับที่เราตั้งใจสมกับที่นักกีฬาเขาทุ่มเทมาเพื่อแมตช์นี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่า ความเป็นนักกีฬาของเราล้มเหลว สู้ <laughs> ต้องสู้เราต้องสู้สู้มากๆอดทนมากๆเข้มแข็งมากๆพยายามมากๆทุกอย่างต้องคูณ2คูณ3คูณ4เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้ค่ะ เราซ้อมกันมาเยอะมันไม่ใช่แค่ปีนี้ปีเดียวหรือว่า2ปีที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันมานานมาก หนูก็รู้สึกว่า เราเป็นทีมที่ดีมากๆก็อยากให้ทุกคนสู้แล้วก็อดทนไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายของเราค่ะ ก็อยากให้แฟนๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้พวกเรา แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็รู้ว่าเป้าหมายของทุกคนก็เหมือนกับเป้าหมายของเรานั่นแหละทุกคนก็คือ รอคอยที่จะเห็นเป้าเราเดินไปสู่เป้าหมายก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ ร่วมทางกันไปนานๆค่ะ